เจตนางดเว้น เจตนางดเว้น ฉันทะ นะครับถ้าเป็นโลกียะนี่ต้องมีฉันทะจึงจะ ใช้ชีวิต ในการเรียนการสอนการงานการเงินความรักสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตความสำเร็จ ความมั่งคั่งร่ำรวย ต้องใช้ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา มีความพอใจ พอใจใส่ ใคร่ครวญ เมื่อมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามันก็จะสำเร็จสมหวังแต่ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ ก็เหมือนกันการเป็นอริยะเป็นอรหันต์นี่ก็ต้องละฉันทะตรงกันข้ามเลยนะครับละฉันทะใน เรื่องของ จิตใจเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกเรื่องของความคิดเรื่องของธาตุขันธ์นะ ละความพอใจ ในรูปนะครับ ในเวทนา ในสัญญาสังขารวิญญาณ ละความพอใจในความนึกคิดปรุงแต่ง ละความพอใจตาหูจมูกลิ้นกายใจ ละความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ คือปุถุชนเนี่ยจะใช้ธาตุขันธ์นะเพื่อที่จะ ให้สำเร็จสมหวังในการครองชีวิตในการมีชีวิตอยู่ แต่พระอริยะเนี่ยท่านสละ เครื่องมือเหล่านี้ ละฉันทะในสิ่งเหล่านี้ไม่ได้สะสม ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีแต่มองเห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์และความไม่ใช่ตัวตนในธาตุขันธ์นะ ก็เลยเจตนางดเว้น ละฉันทะ ไม่เอา ไม่สะสม ไม่ยินดีไม่พอใจไม่เพลิดเพลิน เรียกว่าละฉันทะในธาตุขันธ์นะ เมื่อละฉันทะแล้วก็เจตนางดเว้นเลยเด็ดขาดเลยคือออกมาจากใจเลยว่า เจตนางดเว้น นะครับไม่ยินดี ในธาตุขันธ์นะของตัวเองและผู้อื่น คลายความยินดี นะครับก็จะเป็นศีล เป็นปกติเลยคือเจตนางดเว้น ไม่เอา ไม่จับจองไม่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของในธาตุขันธ์นะ คืองดเว้นมันไม่ดื่มเหล้าไม่ ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิด ไม่ประพฤติในกามไม่เสพของมึนเมาคือเว้นเลยคือไม่เอาขาดไปเลย การที่เรา เจตนางดเว้นความพอใจใน ธาตุในขันธ์ในนะ ในกายในเวทนาจิตธรรมเนี่ย ทำให้เราไม่ต้องใคร่ครวญ วิตกวิจารวิจัยอยู่กับกายเวทนาจิตธรรม อยู่กับโลกอยู่กับวัตถุกรรมกิเลสกามอยู่กับ ธรรมะทั้งหลาย เพราะว่าถ้าหากเรามีฉันทะเมื่อไหร่เนี่ยเราจะ เอาใจใส่ จิตตวิมังสาในใคร่ครวญคร่ำครวญอยู่นั่นแหละ ทั้งฉันทะทั้งวิริยะทั้งจิตตะทั้งวิมังสา มันจะไม่จบ นะครับมันแบบอ่านหน้าแล้วหน้าเล่าอ่านหนังสือเล่นเกมแล้วเกมเล่า กับเวอร์ชันใหม่รุ่นใหม่อัปเกรดอัปเดตอยู่ตลอดเวลา นะครับซึ่งมันจะทำให้เราเพลิน เพราะเรามีฉันทะจึงเพลิน แล้วก็ทุกข์ในฉันทะนั้น ก็เลยไม่ปกติ เศร้าหมอง นะครับวุ่นวายอยู่กับธาตุขันธ์อายตนะ เพราะเราไปเจริญเจริญฉันทะ ไปพอใจเอาใจใส่ใคร่ครวญหาเหตุหาผล หาถูกหาผิดหาแพ้หาชนะ หาถูกใจไม่ถูกใจหาชอบหาชังหามีค่าไม่มีค่าหามีความหมายไม่ความสำคัญ หาความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของใน ธาตุขันธ์อายตนะ ซึ่งพระอริยเจ้าพระอรหันต์เนี่ยท่าน ละฉันทะ เพราะท่านเห็นโทษของความไม่มีตัวตนความเกิดดับ ความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง ที่มันเกิดตลอดในฉันทะนั่นแหละที่มันเกิดตลอดระดับตลอดเกิดดับเกิดดับเกิดดับ นะครับ กระพริบตลอดจนเวียนหัว นะครับจนมึนตึงเครียด เพราะว่าการที่เรามีฉันทะในธาตุในขันธ์เนี้ย ในกาย ในเวทนาในจิตในธรรมในรู้ในเห็น ในสัมผัสสัมพันธ์ต่างๆเนี่ย มันจะเป็นทุกข์มันเป็นความเพลินเพลินแล้วก็ทุกข์ กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาเกิดความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ ซึ่ง พระอริยะพระอรหันต์ท่านละความเพลิน ก็เจตนาละเลยตั้งใจละเลยคือไม่เอาละไม่ต้องการไม่ปรารถนาไม่หวัง ไม่วิตกกังวลหวังในฉันทะในวัตถุกาม ในเรื่องราวของชีวิตอีกทั้งเรื่องส่วนตัวส่วนรวม เพราะการที่เราคลายฉันทะ เราก็คลายความเพลินด้วยคลายความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาด้วย นะครับคลายความยึดติด ยึดถือยึดมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเราหรือวิตกกังวลหวังว่าจะเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเรา ในสิ่งที่เราไปพอใจ เราไปเจริญความพอใจในรถบ้านเงินเรื่องสวนไร่นา คนสัตว์วัตถุ รูปธรรมนามธรรมเกียรติยศชื่อเสียงต่างๆซึ่งการที่เราไปพอใจนี่แหละมันจะเพลิดเพลินและทุกข์ ท่านก็เลยให้เรานั้นละความเพลิน ละฉันทะ ละความกำหนัด ละความยินดีละความเพลิดเพลิน แล้วก็จะละความกำหนัดความเพลิดเพลินได้ก็ต้องละฉันทะ ละฉันทะในใจเลย เจตนาละเลยเจตนางดเว้น ละคลายสลัดสละละปลงปล่อยวาง เมื่อคลายฉันทะเจตนาที่จะละ คลาย ปลงปล่อยวาง เขาเรียกว่าเจตนางดเว้น ฉันทะ ซึ่งปุถุชนนี่จะเลยอย่างเดียวเลยมันก็เลยชนตลอดกระทบกระทั่งกระแทกกระทันมีเวรมีกรรมบุคคลที่สองที่สามที่สี่คนเดียวก็ทุกข์สองคนก็ทุกข์สามคนก็ทุกข์ ยิ่งเป็นเรื่องชู้สาวเรื่องผัวเมียเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องครอบครัว เรื่องพี่น้องเรื่องพ่อแม่เรื่องศิษย์เรื่องอาจารย์เรื่องศรัทธา วุ่นวายนะครับเรื่องโลกธรรมจะวุ่นวายมาก ท่านก็เลยให้เรางดเว้นไม่ไปฉันทะกับโลกธรรมกับโลกวัชชะ ไม่ไปยินดีพอใจเพลิดเพลินกับมัน ทั้งโลกออนไลน์ทั้งโลกมายาทั้งโลกสมมุติทั้งโลกความเป็นจริง เมื่อเจตนางดเว้น ฉันทะคือความพอใจได้ ก็จะเป็นอิสระ นะครับอิสระจากความประมาทเสื่อมโทษทุกข์จากความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงและมัวเมาจากความเพลิดเพลินจากความยินดี ก็หลุดพ้นนะครับเมื่อ คลายความ ยินดีก็หลุดพ้น นะครับไม่ต้องคร่ำครวญใคร่ครวญหรือว่าวิตกวิจารวิจัย กับรูปธรรมนามธรรมรูปธาตุนามธาตุ นะรูปทุกข์นามทุกข์ นะหรือว่าวัตถุธาตุวัตถุธรรมทั้งหลาย เพราะว่าสิ่งทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเป็นที่ตั้งของความยินดี ความเพลิดเพลินไม่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูก ก็ยินดีได้หมดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านเราเว้นละคลายตัดขาด นะครับเลิกละ เลิกล้างเลิกลากันไป ก็โดยเจตนางดเว้นเมื่อเจตนางดเว้นก็ไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องทำอะไร เกี่ยวกับ วัตถุกามกิเลสกามไม่ต้องคอยใคร่ครวญไขว่คว้าไขว่แสวงหารอคอยวิตกกังวลหาอยู่กังวลคอยอยู่ หรือวิตกกังวลหวังอะไรกับอะไรอยู่นะครับเราก็เจตนางดเว้น เจตนางดเว้นฉันทะไปเลยให้มันขาดสะบั้นอันแหลกไปเลย ให้มันจบจบให้มัน สิ้นซากให้มันวอดวายไปเลย คือเจตนางดเว้นฉันทะ แต่ว่าปุถุชนก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าอยากเป็นอริยะอรหันต์ก็ต้อง เจตนางดเว้นฉันทะไปเลย จะได้หลุดได้พ้นกัน ให้รู้แล้วรู้รอดไปนะครับจะได้จบจบจะได้เคลียร์ให้มันสุดไปเลย เจตนางดเว้นนะเมื่อเจตนางดเว้นแล้วใจมันก็จะไม่กำเริบ นะครับไม่วิตกกังวลห่วงอะไรไม่เร่าร้อน ไม่มีเรื่องให้ต้องเครียดต้องคิด นะครับไม่มี อารมณ์แปรปรวนไม่มีความรู้สึกหวาดหวั่นหวั่นไหวไม่มีกระจิตกระใจที่จะเอาอะไร มีอะไรเป็นอะไรหรือได้อะไร นะครับไม่มีการดิ้นรนขวนขวายที่จะแสวงหาหาอยู่หากินหาใช้หาจ่าย แล้วแต่นะครับไม่มีก็ อด มีก็ ผู้บริโภคไปตามอัธยาศัยไม่มีก็ตามอัธยาศัยเหมือนเดิม ไม่ได้ทุกข์ร้อนนะครับไม่ได้เดือดร้อน เพราะว่า ไม่มีความยินดีในชีวิตละ ละความยินดีเจตนาเลยตั้งใจเลยว่าจะละความยินดีพอใจเพลิดเพลินเจตนางดเว้นความ พอใจในชีวิตทรัพย์สิน เงินทองข้าวของคนรัก คนชังคนเกลียดคนกลัวหรือวัตถุหรือว่าโลก เจตนางดเว้นละฉันทะ ละความพอใจโดยเด็ดขาด ฉับพลันทันที ไม่แสวงหาไม่ยินดีไม่เพลิดเพลินไม่อาลัย เจตนางดเว้น นะครับความพอใจ ก็เรียกว่าเจตนางดเว้นฉันทะ นะครับมันก็จะเป็นอธิศีล อธิจิตอธิปัญญา อธิโมกข์นะครับก็หลุดพ้นเป็นวิชาวิมุตติเป็นสุญญตาไป ก็เป็นปกติเข้าสู่สภาวะปกติคือไม่ต้อง มีฉันทะกับ รูปธรรมนามธรรมรูปธาตุนามธาตุ หรือภพภูมิต่างๆนะครับ ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในเขาเรียกไม่หมดอะไร นะครับหมดอะไร ที่จะ วิตกกังวลหวังหมดอะไร หมดอะไรตายอยากนะครับไม่อยาก เป็นอยากอยู่หรืออยากตาย ไม่อยากอะไรทั้งนั้นนะครับ เขาเรียกว่า เป็นผู้สิ้นหวังนะครับหมดอดีตหมดปัจจุบันหมดอนาคต ไม่ต้องวาดหวังอะไรอีกเพราะว่าละฉันทะ คือความพอใจ ก็เลยไม่ต้องมีจิตตะที่จะเอาใจใส่อะไรอีกไม่มีวิมังสาที่จะใคร่ครวญ นะไม่มีฉันทะวิริยะจิตตะ วิมังสาที่จะใคร่ครวญหรือว่าเอาใจใส่หรือว่ายินดีพอใจในอะไรอีก ก็หลุดก็พ้นกันไปก็จบจบกันไปก็เลิกลากันไป เจตนางดเว้นนะครับก็ไม่หดหู่ไม่เศร้าหมองไม่โศกเศร้าไม่หวั่นไหว ไม่เหนื่อยหน่ายไม่เบื่อไม่อยากไม่ยุ่งละ ชีวิตก็เลยอิสระ เจตนางดเว้น ฉันทะ นะครับเจตนางดเว้นฉันทะเลย แล้วมันก็ได้เรื่องแหละก็หมดเรื่อง นะครับหมดเรื่อง ไม่ต้องหมดลมก็หมดเรื่องนะครับ เพราะว่าไม่มีเรื่องต้องคิดต้องพูดต้องทำ ไม่มีเรื่องที่ต้องหลอกลวง ล่อแหลมหรือว่าลึงรัง หรือว่า เรื่อยเปื่อยนะครับไม่ต้องหมดเรื่องล้างเกลี้ยง ก็เลย เจตนา เจตนาคืองดเว้นเจตนาแปลว่า ความตั้งใจเจตนางดเว้นคือตั้งใจ งดเว้นเจตนา ตั้งใจงดเว้น ฉันทะ เจตนาตั้งใจงดเว้นฉันทะ เจตนาแล้วก็ตั้งใจด้วยและ งดเว้นและแล้วก็ ละคลายสลัดทิ้งซึ่งฉันทะตัดถอนฉันทะ ตัดขาดถอนทิ้งทำลายทิ้งคลายทิ้ง เจตนา งดเว้นฉันทะ นะครับอันนี้สำคัญมาก การถอนอวิชชาไม่ต้องปรุงแต่งอะไรกันอีกเลย นะครับให้มันเย็นให้สนิทให้มันสงบ นะครับให้มันวิเวกให้มันเงียบให้มันสงัด นะครับให้มันเย็นให้มันหลุดให้มันพ้นให้มันว่าง เจตนา งดเว้น ฉันทะ ครับเจตนาก็คือตั้งใจ เจตนาก็คือตั้งใจงดเว้น เวรมณี งดเว้น ฉันทะความพอใจ นะครับ เจตนา งดเว้น ฉันทะ นะครับคือตั้งใจ เจตนาคือตั้งใจเวรมณีคืองดเว้น ฉันทะคือความพอใจ คือตั้งใจงดเว้นความพอใจใน โลกทั้งปวงในสังขารทั้งปวงในธรรมทั้งหลาย นะครับ มันก็เลยสงบสติอารมณ์ได้สงบใจได้ สำรวมได้ นะครับสติตั้งมั่น ได้ นะตื่นเบิกบานสดชื่นได้ นะครับ เจตนา ตั้งใจเจตนา ตั้งใจเจตนางดเว้น นะครับตั้งใจมีสมาธิมีสติ ตั้งใจเจตนา นะครับแน่วแน่ งดเว้นนะครับ ฉันทะนะครับเจตนางดเว้นฉันทะ เจตนาตั้งใจเจตนางดเว้นฉันทะ นะครับ เมื่อเราตั้งใจแล้วก็ลุล่วงสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะก็คลายออกคลายออกคลายออกซึ่ง ความวิตกกังวล หวังในเรื่องปิโพต่างๆมันก็หมดไป ก็เป็นสมาธิก็มีสมาธิก็มีสติ นะครับก็นิ่งก็เย็นก็สงบก็ว่างก็โล่งก็โปร่งก็ผ่อนคลาย ทั้งโลกทั้งธรรมก็ คลายฉันทะหมดไม่เอาโลกไม่เอาธรรมไม่เอาอะไรทั้งนั้น นะครับไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องเป็นอะไร ไม่ต้องเอาอะไร นะครับ ตั้งใจเจตนา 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 ฉันทะตั้งใจเจตนางดเว้น นะครับตั้งใจ เจตนาคือความตั้งใจ เวรมณีคืองดเว้นฉันทะคือความพอใจ นะครับตั้งใจงดเว้น ฉันทะ ตั้งใจงดเว้นฉันทะด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับเพื่อมรรคผลนิพพาน เจตนา ตั้งใจเจตนางดเว้นนะครับ ตั้งใจงดเว้นฉันทะ นะครับ ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ